น้ำกันเด้อ
มาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะมื้ออื่นมื้ออื่นวันที่สิบสิบเก้าตุลานะคะ วันแห่กฐิน ที่วัดอะไร
โชคลาภบรบือ
วัดโคกรามอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ มาร่วมบุญร่วมทานกันเด้อค่ะ
วันนี้มือโฮมอยู่บ้านเฮาเนาะไปนอนหน้า
วันที่สิบแปด
เอาไปให้พี่อาเอาไปให้พี่อาอย่าลงไป
อันบ่บอกรถน้ำแข็งเขามาลงกี่ยาย
สิบแปด บ่ได้บอกอ้ายเจ้าไปเตือนบ่ท่านยังว่าสิโทรหาเพิ่นเพิ่นก็บ่รับสายให้อยู่นี่
มาเด้อมาเด้อมาลางสวยซอยน้องธิดา
ว้า
พุ่นเบิ่งหน้าพุ่นแหน่
ว่าพะนะ
เบิ่งหน้าแหน่พุ่น
ว่าพะนะผมก็บ่มัดเนาะตู้
อัน
ใบ
อันเอาจังซี่ซะเป็นหยัง
สวย ไหล
บ่บ่ต้องไปโรงเรียนก็ได้ละมั้งนี่ไว้นี่
ได้บอก
อ่ะอยู่พี่ซาบ่ต้องเมียบ้านดอกบ่ต้องไปละโรงเรียน
ถ้าพี่ไอ้อยู่กับน้องเนี่ย
ว่าแล้วระวังอย่ารุ่นอย่ารุ่นหาคนล่างถวยเนาะ
พี่ดาบอกพี่ไอก็ย้ายมาเรียนอยู่ดีสิว่าสันวาย
แม่นอยู่คืออยู่เด้
อยู่กับพี่ไอ้แล้วมันสนุก
สิ
อ้าว
เอ้า
เพราะว่าได้ขี่หลังเขา
คือว่าจั่งซั้น
แมน
ไว้เต้นขี้หลังเขาเนาะ
เพราะว่าได้ขี่หลังเขา
ลิงเว้ย
ไปหายางให้แม่ให้พี่เที่ยว
อยู่กับอยู่อยู่กับยายบ่สนุกบ่นี่
ยางน้องอยู่หันอยู่หันที่เราเห็นว่าเรา
ฮะ ธิดา
คะ
ยางมั้ย
อยู่กับยายไม่สนุกเหรอ
สนุกอยู่ แต่ยายไม่ให้ขี่
ว้าย
ยายไม่ให้ขี่
แล้ว
ว้าย
หลังนะ
โอ
ไปขี่หลัง้ยายจั่งใดเนาะ
ยมีแต่ยายเราสิขี่หลังหนูบาดที่นี่ยายรุ่นยายนี่ต้องขี่หลังหนูแล้วลูกหนูไม่ขี่หลังยายบ่ได้ดอกคำแพงยายไม่ไหวแล้
ฮะ
มันคือเป็นฟองบอก
วจะให้ขี่หลังไม่ได้แล้ว เอาลงดีๆลูกเอาลงดีๆแล้วให้ฟองฟองยายพาหนูเห็ดบักนาวมาใส่เด้ปาดบักนาวมาลงยกสองหน่วยลูกไปมันสิหมดฟองเร็วเร็วเด้
เอาเห็นเอง
เอา เอาอย่างสองหน่วยแหละ
บักนาวค่ะบักนาวเอาหน่วยเหลืองๆก็ท่านเด้อ
หนูเฮ็ดน้ำยาสั้นไล่ใส่บักนาวหลายโผดบ่เป็นฟอง
เอาเจ้าเฮ็ดน้ำใสจะบ่
เสียดายไหม
เอา
เสียดายบักนาวต้มไว้เต็มหม้อบักหลายหลาย
มาไม่ใส่ได้
ทดลองมึง
หันบ่ได้มื้ออื่นยังซื้อนี่แหละจ้าซื้อนี่มันมันหนึ่ง
ครับตอนนี้กำลังซ่อมหัวแก๊สหลังจากที่บ่ได้ใช้โดน
อันเล่าอันพามือมือเล่ามือเล่ามือหลอกแล้วไปพานิ้วเฮ็ดบ่ได้
เพราะว่า
ใส่ผู้ใดเอาอะ
แต๋วจ๋า
มันสิใช้ได้รึสิร้าง
แม่แต๋วเฮ็ดบ่ได้
มาติดตามครับ
แม่แต๋วบ่ได้บ้านแม่อองนี่นะ
บ้านแม่ออมนี่ก็ได้ดอก
บ้านแม่อองนี่หมู่สิบนี่
เอาหนูเอาเข่งมานำบ่ล่ะลูกเอามาอยู่เดี๋ยวสิโทรไปหาอาอองให้เดี๋ยวโทรอาอองมีอยู่หาของกินมีอยู่
แล้วฟังหันหลายร้อย
อย่าเพิ่งเปิดลูกอย่าเพิ่งเปิดหนูหนูบ่แม่นบ่แม่นล้างจังซั่นคือบีบบักหูให้มันสิได้ดับฟองซะก่อนหนูบีบ
โอ้ใช้ได้อยู่
หยิบใส่น้ำนะ
เขามีความหมาย
ใช้ได้มัน
บีบใส่น้ำ
มันขึ้นหัวมันบ่
เอามือแกนแกนเอาฟองออกไปจ้า
รึมันออกนี่
แกนลงไปทางคุณลูกทางน้ำไหล เออ เอาหมอความลง
ไฟมันแดงๆเนาะ
แม่นครับ มันบ่ออกหัวมันบ่
ที่ร้อยสองร้อย
มันออกนี่เลยไหมครับ
มีแต่ไฟหล่อ
แม่นครับ มีแต่ไฟล้อมัน มันบ่ขึ้นนั่น
พี่ไอ้
มันขึ้นอยู่นี่ขึ้นรูเดียวนี่
ให้เป็นนางเอกเด้อ
แต่ว่าเราลองเปิดไว้มันก็สิเบิดแก๊สสิมันสิเปลืองแก๊ส
เห็นไง
ไม่เห็นเลยผู้งาม
มันบ่แม่นเปลวฟ้าไหมครับ
ไปเลยพี่ไอ้
ให้ลองอุ่นอุ่นไว้ซะก่อนก็ได้พ่อ ลองเปิดอุ่นไว้ครับ นั่น
ยังก็ว่าภาษาผม
อืม
กลับมาแล้วก็กันฝากกันมาเฮ็ดบายสีได้อลูกยายสิพาเฮ็ดบายสีสู่ขวัญมื้อแลงเด้ตั้งไปมือส่วนเอาแล้วอีจอยลิงคางข่อยพี่น้องเอ้ยมันขามันเหมือนซ้ำไม้ตะเกียบเมื่อเช้าขากินข้าวเด้อค่ะเมื่อเช้าขากินข้าวได้ยะท่าน
ขอเงินเด้อ บ่ล่ะ อ่ะ
ว่ามันสิพี่ยังไดกินข้าวก็ได้คุ้มกินอยู่อีหยังนี่แหม
ผู้ว่าหนูใส่เสื้อตัวละเท่าไหร่
เอ้าตัวเท่าใดบัด
เดี๋ยวโตซ้ำนั่นละ
ตัวยี่สิบ
แน่ตัวละเก้าร้อยไปไส
นี่ละ
ดูซ้ำนี่แหละ
ตัวนี้ละตัวนี้ก็คือกันมันฝากมาให้กัน
ดูฟังมาหน่อย
อืม เสียงามงามแต่ว่าคนบ่งามว่ะ
ปากหัว ปากหัว
คนน่ะมันเป็นไง
นี่เด้อกล้วยลิง
นั่น
อ้ายตา
ลิงก็
นั่น
ก็ได้
กินกล้วยแล้วมันกล้วย
โอ้ย
นั่น
กินง้อม
ตา
ตา
ก็กิน
ก็ได้
ว่าหยังนะ
น้องก้อนนี่
โอ้ยตะวังมาสืบทอดทายาทลิงนั่นตะวังล่ะ
ตาก็ได้ เอาหันหน้ามากันน่ะมันงามปานใดหน้าแต่งแล้วแต่งทำอย่างอื่นว่าแต่งหยังแต่งหวานหวานเด้คักเนาะค่ะ โอ้ยตกอย่าง <laughs> ตกตังพี่น้องตกตังเอาเอาไปแล้วไปแล้ว
ลิง ลิงตกตัง
เมื่อกี้ไปอ่อนยายนอนเฟียข้างเฟียแอวนี่อยากได้หยังว่ามา
จะได้เงิน
สิไปเฮ็ดหยัง
ซื้อขนม
โอ
โมเมนด้อกเงินน่ะยายรุ่นยังบ่ทันใจหนูเลย
ย ค่าหยัง
ค่าขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี่ล่ะ
เอามันได้เกี่ยวหยังบ่ได้จ้างไผขึ้นเด้อ
บ่ได้จ้างก็ไปยืนเบิ่งมาแม่งเงินน่ะ
โอ้ยบรรลุสิบ่ไปยืนดูกันนะ
โอ้ไปยืนเบิ่งก็สิได้เสียเงินบาดนี้
ไปยืนเบิ่งก็ให้เสียเงินพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิบ่ไปยืนเบิ่งดอกสิ
คือบ่อ้อมผ้าซั้นคันสิเก็บเงินน่ะ ฮะ
ครับ
ป๊าดไปยืนเบิ่งละครลิงบ่เมื่อคืน
โอ้ย เห็นว่าก็ให้เบิ่งนำแหน่
ตาบ่ได้จ้างหรอกตานั่งเบิ่งบ่ได้ยืนเบิ่ง
ให้ไปเบิ่งนำแหน่เห็นว่าก็ได้เบิ่งคนสวยเนาะมีหลานสวยก็ให้ไปซึ้นไปซบแหน่ให้เบิ่งแหน่ซั่นตั่วเนาะหลานผู้
เออ น่ะ
ตะหวัง
งามกะด้อกะเดี้ยว่ะ
ตะหวังขึ้นไปล่ำบ่ถึงจังหวะก็ยังได้เงิน1,000บาท
เอากับหมอลำก่อนแม่ลูกอันหนูไปเว้านำตาตาก็หลงความเว้าตัวตาก็ลืมข่าวกำลังรำลึกอยู่ว่ามันว่าจั่งใด
ตะหวังเออ
แต่ว่าก่อนก่อนตาสิลำน่ะมันเป็นลำโกกลำ
แต่มันแก่เลยแต่ละมื้อเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังจักอย่าง
น่ะลิงเอ้ยลิง
ไปแล้วพู้น
ลิงพี่น้องหลานข้อย